ครับ นี่ครับ ใบยอนะครับ ประมาณ 8-9 ใบ อันนี้คุณแม่นี่ เป็นเบาหวานนะครับ20 ปีหายครับ ครับ แล้วก็นี่ เป็น มะตูมนะฮะที่ว่านี่มะตูมใช่ไหม เราก็ล้าง แบบนี้ ล้างให้สะอาดครับผม ล้างให้สะอาดสะบัดให้แห้งนะครับแล้วก็มะตูมก็ล้างให้สะอาด นะล้างให้สะอาดใส่หมดห่อเลยนะครับ19 บาทเองใส่หมดห่อ9 บาทเนี่ยล้างไป พอล้างเสร็จเนี่ยเราก็ใส่หม้อนี้นะ ใส่ลงไปนี้ใช่ไหมเอาฉีกหน่อยก็ได้นะฉีกหน่อย ฉีกหน่อย ฉีกหน่อยให้มันเล็กหน่อยครับ จริงหม้อใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้เอาหม้อแค่นี้พอ ฉีกไว้อย่างนี้นะครับ ฉีกไปเลยครับยังไงก็ได้มันอยู่ในนี้แหละ อันนี้มะตูมที่ใส่หมดเลยนะ9 บาทล้างให้สะอาด ใส่ลงไป เสียดายครับเดี๋ยวกลัวจะ ไม่มีใครรู้ฮะอันนี้จริงๆเลยนะครับหายมาแล้วนะครับก็เอาน้ำสะอาดนะครับ น้ำกรองนะใส่ลงไป นี่ครับ ต้มแบบนี้ครับผมนี่นะเมื่อกี้ไฟมันแรงแล้วก็เบาไฟ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับอุ่นไปเรื่อยๆนี่นะฮะอุ่นไปเรื่อยๆสีเป็นไงครับ ยิ่งนานนะครับสียิ่งขึ้นครับนี่ ครับ อุ่นไปเรื่อยๆครับผมไฟก็เขาเรียกตุ๋น เคี่ยวเคี่ยวนะเขาเรียกเคี่ยว เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็ทานได้แล้วนะเวลาดื่มก็อย่างนี้นะ เอาแก้วเนี่ยนะตักเลยของเราเองนะตักกิน แก้วหนึ่งตอนเช้า นะ ตักเลยปุ๊บ กิน ก่อนนอน อีกแก้วหนึ่ง นะ ลองดูครับ แม่หายมาแล้วครับ หมองงครับหมอบอกว่ายายไปกินอะไรมาครับ น้ำตาลไม่มีในตัวนี่ก็อันตรายคนไม่มีน้ำตาลก็อันตรายนะครับ ก็คือทานขนมหวานได้อะไรอย่างนี้ นะนี่ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวก็ กินก็เวลา กินเสร็จก็ปิดฝา นะก็ปล่อยให้มันเย็นอย่างเงี้ยเวลาจะกินอีกก็มาตั้งให้มันร้อนแล้วก็ตักกินอีก อย่างเงี้ยนะทำอย่างเงี้ย แล้วก็ เททิ้ง3 วัน 4 วันก็เอาใหม่ นะครับ